สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเสืออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ดูอาณาบริเวณสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชื่นชมข้างบนกันนะครับ เราจะได้เห็นความสวยงามอลังการและก็น่าศรัทธาขนาดไหน เสียดายวันนี้รถรางเสียนะครับ ไม่สามารถนำพาขึ้นไปข้างบนได้ เราต้องใช้ขาทั้งสองขาเดินไปนะครับ แต่ว่าด้วยความมีเวลาจำกัด เราอาจจะไม่สามารถไปถึงข้างบนได้ คราวนี้เราดูรอบๆบริเวณกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้คือบันไดขึ้นนะครับ สาวๆทั้งหลายกำลังสองจิตสองใจ ว่าจะขึ้นไปดีหรือไม่อย่างไร มีสามทางให้เลือกนะครับ นรกสวรรค์ <laughs> หรือเปล่าไม่ทราบแยกเป็นสองทาง มีทางสายกลางอ่ะทางสายกลางอ้าวคุณมนต์คุณมนต์ขึ้นก่อนเลยเลยก่อน ถ้าคุณมนต์ขึ้นไปแสดงว่าบันไดแข็งแรง ขณะนี้เรากำลังเดินทางขึ้นสู่สวรรค์วิมานนะครับโอ้สวยงามมากข้างบน ยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับ ใครว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ที่นี่ยิ่งสูงยิ่งสวยงามนะครับ ก็ความสวยงามต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความสุขกับการเดินทาง มีความสุขกับการเดินทาง มีความสุขกับการชื่นชมความงามของเส้นทาง อันนี้คุณพ่อกับคุณลูกใช่ไหมครับกำลังกำลังมานับคุณตาแล้วล่ะ ได้กี่ขั้นแล้วครับ145ขั้น ตอนนี้มาได้ถึงครึ่งทางแล้วครับ ขาเริ่มเหนื่อย โอ้อยากให้เห็นหน้าตอนนี้ อันนี้เหงื่อใครเริ่มไหลย้อยลิ้นห้อยต่องแต่งแล้วนะครับ แต่ว่าข้างบนสวยงามมาก คุณตาพาหลานมาเที่ยวใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ขาเริ่มเดินไม่ตรงทางแล้วนะครับเหนื่อยมากเหงื่อใครไหลย้อยลิ้นห้อยต่องแต่ง ถือว่าเป็นมรดกโลกควรอนุรักษ์ไว้นะครับก็ใครได้กล่าวว่าจะถือว่าเป็นสิริมงคล วันนี้ 3 ตัวตรง 385 หลวงพ่อชินประทานพรหน้าตัก 3 วาไอ้5วา3ศอก9นิ้วนะครับ 539งวดนี้ไม่น่าจะพลาดเลขที่ด้วย ก็เป็นองค์พระที่เปล่งปลั่งงามดังทองนะครับ เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะครับ มากราบพระด้วยกันนะครับ หลวงพ่อชินประทานพร วัดถ้ำเสือ นี่คือความสวยงามของวัดถ้ำเสืออันลือชื่อนะครับ ใครมาก็ต้องขึ้นมากราบไหว้หลวงพ่อชินประทานพรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลดูอาณาบริเวณรอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ 360 องศาเลยนะครับนี่โอ้โห สวยจริง ๆ สวยจริง ๆ เห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นบุญตานะครับที่ได้มาพบมาเห็นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นแหล่งที่รวมศรัทธาสาธุชนให้มาอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ วัดถ้ำเสืออำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี้สวยงามจริงๆครับขอบอก โอ้ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ ก็ทั้งสองท่านก็ถือว่าอายุรวมกัน <laughs> เท่ากับอายุวัดพอดี <laughs> ปูชนียบุคคล ควรกราบไหว้บูชาวันละสามเวลาหลังอาหารนะครับ และก่อนนอนด้วยจะเป็นสิริมงคลอย่าง นี่คือที่มาของวัดถ้ำเสือนะครับ วัดถ้ำเสือตัวนี้ปากแดงมาก น่ารักดีนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลที่ได้มาเห็นมาเจอ เดี๋ยวถ่ายรูปกับเสือนิดนึง ขณะนี้เรากำลังจะพาทุกท่านลงจากเขาของวัดถ้ำเสือแล้วนะครับ ทางชันเป็นอย่างยิ่ง ใครที่กลัวความสูงอาจจะมีอะไรมีอันเป็นไปก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้สูงมากๆแล้วก็ชันด้วย แต่ว่าด้วยกำลังศรัทธาที่จะขึ้นมากราบมาไหว้ ก็เชื่อว่าทำให้ทุกท่านไม่กลัวเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้กระเช้าเสียนะครับ ต้องเดินขึ้นมาเอง แต่ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรที่สามารถทำลายศรัทธาของเราได้ ตั้งใจมาก็ต้องมาให้ถึงครับ หลายคนก็นับขั้นบันไดได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคนนับได้ 178 179 หรือ 100 ตามแต่บางคนก็ลืม แต่ว่าทุกอย่างกำหนดได้ตอนที่เราไปถึงเขาจะมีแผงลอตเตอรี่ให้พวกเราเสี่ยงโชคนะครับ ใครนับได้เท่าไหร่ก็ซื้อตามนั้น บางคนอาจจะนับได้เกิน แต่ว่าเรื่องของโชคไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ดวงใครดวงมันขั้นบันไดไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่ศรัทธาที่เราเดินไป ถ้าเกิดเราคิดได้เลขตัวไหน นึกได้เลขตัวไหนก็ตัวนั้นแหละครับคือโชคของเรานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทั้งข้างล่างข้างบนก็จะมีแผงลอตเตอรี่ให้เราเสี่ยงโชคนะครับ ตรงหน้าเราก็จะเป็นแผงลอตเตอรี่นะครับ